ทะเลของฟลอริดาสู้ของเมืองไทยได้หรือไม่นะครับ ตอบเข้ามานะครับ ลองดูนะครับ นี่คือ Rosemary Beach อยู่ที่รัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกานะครับ ทะเลสวยจริง ๆ นะครับ แต่สู้ของไทยได้ไหม ก็จะพอๆกันมั้ง สูสีกัน What do you think? Can the beach in Florida beat the beach in Thailand, or are they about the same? คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมอดัมแบรดชอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ 2 วันที่แล้วนะครับ ที่ไลฟ์ใน Charlotte, North Carolina ก็คือจะกลับมา active ในโซเชียลให้มากขึ้นนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าชมจากที่ไหนนะครับ Tell me where you're watching from. Leave a comment down below. กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้พาทุกคนมาที่รัฐฟลอริดาอย่างที่บอกนะครับ เพราะอดัมกับครอบครัวก็มาเที่ยวกันนะครับผมดูครับ น้ำใสนะครับ The water's pretty clear. We got some waves going on. That's nice. แล้วถ้าเดินไปข้างบนนะฮะ ก็จะมีเมืองเล็กๆนะครับ ที่เรียกว่า Rosemary Beach ลอง Google ดูนะครับมันจะมีร้านค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ขายโน่นขายนี่นะครับ ทั้งไอติม So they sell ice cream. There's like a surf shop that sells surfboards and boogie boards. There's little restaurants everywhere. ซึ่งคำว่าร้านอาหารนะครับ ไม่ใช่ restaurant นะครับผมนะฮะต้องออกเสียงว่า restaurant สองพยางค์นะครับ restaurant ลองพูดสิ restaurant ถูกต้องนะครับผม ถูกต้อง restaurant เห็นไหมฮะ นี่ ผู้ชายคนนี้เขาก็ถือที่เขาเรียกกันว่า boogie board boogie board คือไม่ใช่กระดานโต้คลื่นนะฮะ อันนั้นจะใหญ่กว่านั้นยาวกว่านั้นนะฮะ แต่อันนี้ก็จะเป็น boogie board ที่เอาไว้ใต้ตัวนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะไปกับคลื่นได้นะครับผมโอ้สวยเนาะ very beautiful โอเค นอกจากคำว่า beautiful สวยงามนะฮะ เราจะใช้คำว่าอะไรบ้างครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ beautiful, gorgeous, magnificent ที่แปลว่าอลังการนะครับ spectacular trying to think of some other ones. งดงามตระการตา <laughs> วิจิตรตระการตา ผมไม่แน่ใจถ้าเป็นภาษาไทยนะฮะ วิจิตรตระการตานี้ใช้กับของธรรมชาติได้หรือเปล่า หรือมันต้องแบบเป็นอย่างอื่นอันนี้ไม่จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้ แต่เดี๋ยวอดัมเดินลงไปที่ชายหาดแล้วก็ไปดูใกล้ๆทะเลนะครับ แต่ได้ข่าวมาว่า คือมันจะมีฉลาม There are sharks, and in fact, there were shark attacks within the last year right here. ในปีที่ผ่านมาก็มีฉลามเข้ามาแบบกัดคนนะฮะ ดังนั้นต้องระวังแล้วก็อยู่ในโซนใกล้ๆนะฮะ ไม่งั้นโดนฉลามกิน So you got to stay close to the beach. Don't go too far out or you might get bitten by a shark. ถ้าโดนกัดก็คือ I'm or I got bitten or I was bitten by a shark. โดนฉลามกินเออไม่ใช่กินกัดนะฮะ ถ้าเป็นกินก็คือ I got eaten by a shark ซึ่งคงไม่ได้พูดกันนะฮะ เพราะถ้าโดนกินไปแล้วก็คือคงไม่มีโอกาสมาเล่าให้ใครฟัง เพราะตายไปแล้วนะฮะ <laughs> ร้อนสู้ไทยได้ไหมก็สู้ไทยไม่ได้ในเรื่องของความร้อน วันนี้ก็อุณหภูมิน่าจะประมาณสัก 20 ต้นๆนะฮะเซลเซียสแต่ไม่ร้อนมากครับกำลังอบอุ่นแบบว่ากำลังพอดี Yeah, I don't think it's that hot today. It's probably about 80 degrees Fahrenheit, which I wish I could do the conversion in my head, but I can't. So, I guess I can look later. ใครรู้ก็บอกกันได้นะครับ 80 80 Fahrenheit ก็คือกี่องศาเซลเซียสนะฮะ ถ้าดำกดออกจากตรงนี้นะฮะ มันก็จะค้างแล้วทุกคนก็จะหายไปกันหมดนะฮะ ดังนั้นใครที่อยากรู้นะฮะว่า 80 Fahrenheit คือกี่เซลเซียสนะฮะ ก็เข้าไป Google เลยนะฮะ แล้วก็มาทิ้งคอมเมนต์นะฮะ 80 degrees Fahrenheit, what is that in Celsius? I'm going to say it's around 20-ish. That sounds about right, but I could be wrong. คือไหนๆนะฮะอาดัมอยากให้ทุกคนได้ไปดูเมืองเล็กๆตรงนี้นะฮะ มันก็เท่มากนะฮะ มันก็เป็นอะไรที่แบบอ๋อดูครับ Check out those Jordan 1s. Yes. Oh yeah, I like them.
Thank you, thank you.
Okay. Jordan 1 นะฮะ สุดยอด อาดัมก็มีคู่เดียวกันเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ว่าเมือง Rosemary Beach เป็นยังไงบ้างครับ โอเค ถ้าเดินเข้ามาตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีฝักบัวนะฮะ ล้างตัวล้างตีนกันได้นะครับ ถ้าเดินออกไปจากชายหาดเราจะกลับไปที่บ้าน ก็ล้าง ขอโทษนะฮะ เท้านะครับ ล้างบาตรนะฮะ <laughs> แต่ดูครับเมือง Rosemary Beach.
สวยเนาะ มันทำให้มีความรู้สึกว่าอยู่อิตาลีหรืออยู่แบบเมืองเล็กๆในยุโรปนะฮะ I feel like it makes you feel like you're in Europe. ยุโรปนะเราออกเสียงว่า Europe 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 โอเคมีคนตอบมานะฮะ 80 Fahrenheit ก็คือ 26 เซลเซียสนะฮะ ใช่ก็ประมาณนั้น ไม่ร้อนไปไม่หนาวไปฮะกำลังพอดี What do you think of the city? คอมเมนต์เข้ามาได้ด้วยนะครับว่าชมจากที่ไหนฮะ อยู่ประเทศไทยหรืออยู่เมืองนอกครับ Let me know where you're watching from. Are you watching from Thailand? Are you in another country? If so, what country are you watching from? เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นเมืองเล็กๆ เดินไปคุยไป สบายครับ โอ้ ล้มครับ ล้มครับ <laughs> เหมือนเราอยู่ในหนังเลยครับ <laughs> อันนี้คือชีวิตจริงครับที่มี <laughs> เด็กล้มลงให้เราดูกันแบบพอดี <laughs> โอเค ก็ส่วนใหญ่ฮะ คนก็จะปั่นจักรยานกัน แล้วก็มาจอดกันข้างทางแล้วเดินไปที่ชายหาดนะครับ รับชมอยู่ที่กทมนะครับ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพอยุธยา มหาสถาน จำไม่ได้แล้วครับ แต่ก่อนก็เหมือนจะจำได้ครับ ท่องได้ ตอนนี้อยู่อเมริกามาปีครึ่งแล้ว เริ่มที่จะพูดไทยไม่ชัดแล้ว เพราะว่าผมแบบนึกคำไม่ออกใช้แต่ภาษาอังกฤษก็เลยแบบ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> think ไม่ออกนะครับว่าต้องใช้คำไหนนะฮะ ดู มีคนนะฮะ มีคนกันเยอะ มีคนที่จะไปเที่ยวชายหาดฮะ แต่ผมชอบตรงนี้นะ มีทางเดินตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นป้ายรถเมล์หรือเปล่า เปล่าครับอดัมมั่ว อย่ามาฟังอดัมนะฮะอดัมไม่รู้เรื่อง <laughs> โอ้มันจะมีธงชาติ โอเคมันจะมีธงชาติ ตรงนี้ จะดูนะครับ จริงๆอยากไปร้านไอติม อยากให้ทุกคนได้เห็นร้านไอติมที่มันแบบว่ามีรสชาติไอติมต่างๆนานา ที่อร่อยมากโอ้โน่น กลับเมืองไทยบ้างครับ ที่นี่ขาดคนแบบจาน พูดไทยได้ดัดจริตมาก ใช่ครับก็ เริ่ม คือเคล็ดลับในการที่จะพูดไทยแบบดัดจริตนะฮะคือรอเรือ ห้ามพูดเป็นรอเรือต้องพูดรอเรือรอเรือด้วยตัว R นะฮะจะได้ฟังดู inter มากๆนะฮะ แล้วสระเออนะฮะเราไม่ต้องเออนะฮะเราต้องเออแบบนี้ เรียนรู้ อย่างนี้ เรียนรู้ประสบการณ์ฉันมาประเทศนอกและเรียนรู้ประสบการณ์กับการที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาอย่างนี้อันนี้คือเคล็ดลับในการที่จะพูดแบบนี้ <laughs> โอเค เขาว่าที่ฟลอริดา ตัวตะกรวด ดุมากกว่าไทยเหรอโอ้ไม่แน่ใจตะกรวดเขาจะ เหี้ยขนาดไหนโอ้โหล้อเล่น <laughs> โอเคเดี๋ยวเดินไปนะฮะอยากให้ทุกคนได้เห็นร้านไอติม Mercedes-Benz ตรงนี้ อันนี้รถบรรทุกอะไรอ๋อ รถปูนนะฮะนี่รถ ปูนโอเคปูนภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ปูน ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ปูนภาษาอังกฤษว่าอะไร cement ซึ่งอันนี้ไม่ได้อยากทะลึ่งนะฮะแต่ก็ต้องเตือนนะ cement การเน้นพยางค์มันสำคัญตรงนี้แหละนะครับถ้าเราพูดว่า semen เน้นพยางค์แรก semen ก็จะแปลว่าน้ำอสุจินะฮะ นะ S-E-M-E-N นะฮะก็คือน้ำอสุจินะฮะดังนั้น เวลาจะพูดปูนนะฮะเน้นพยางค์ที่สอง cement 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 นะ โอเคนี่
And I gotta go pay for that bag.
Okay. Oh, that's your surprise. Okay. Sounds like you gotta pay for it.
ดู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 แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ สัญญาณของเรามันใช้ได้หรือเปล่าครับ คงจะไม่ HD แต่ก็ใช้ได้มั้ง It's probably not high definition or HD, but I think we can survive. Okay. ร้านไอติมอยู่ด้านหน้านะครับ มาดูกันนะครับว่ามีรสชาติอะไรบ้าง Flavors. What flavors do they have? Let's go take a look. อันนี้เป็นร้านกาแฟตรงนี้ เดี๋ยวเราแค่ดูนะฮะว่าบรรยากาศร้านกาแฟเป็นยังไง นี่ เงียบ โล่ง Okay, let's keep going to Kilwin's Ice Cream Chocolate Fudge. Oh yeah, ยังไม่เปิดเลย โอ้โห ยังไม่เปิดครับ หรือเปิดแล้ว ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด เห็นไหม โอ้ โอ้ มีไอติม โอเค เดี๋ยวเรานั่งคุยกับทุกคนนะ Let me sit down, talk to you guys, read some comments here. Let's see here. โทษที ผมก็แบบ อยากทำงานที่นี่ Ice cream sweet and sour อยากเห็นเด็กๆกับคุณเตย เด็กๆก็อยู่ที่ชายหาดนะ คุณเตยก็อยู่ไม่ได้มาครับ อาจารย์ดีลูกศิษย์ก็มีคุณภาพอย่าลืมกลับมาพัฒนา New Gen โอ้จริงด้วย ที่อาดัมประกาศไลฟ์ที่แล้วนะครับอาดัมจะกลับมาสอน จะแบ่งเวลาที่จะเปิดคลาสทางซูมนะครับ คือคงไม่ได้มีโอกาสได้กลับไปสอนอยู่ที่ประเทศไทยครับ แต่ก็จะเปิดคลาสออนไลน์ ตอนนี้ก็ยังมีคอร์สออนไลน์ที่ซื้อกันได้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่แพงนะครับ หลายคนคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเขาก็เรียนคอร์สออนไลน์กับอดัมแล้วก็สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ หลังจากที่ได้ฝึกในคอร์สออนไลน์แบบไม่กี่เดือนดูวินเทจจังแถวนี้ใช่ครับ อาจารย์มาไทยครั้งแรกเวลาหิวข้าวสำเนียงฝรั่งผมหิวข้าวถูกต้องผมจำได้ผมมาประเทศไทยใหม่ๆ และก็ไม่แน่ใจว่าเวลาเราพูด มันจะต้องมีวรรณยุกต์กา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 เพราะมันยากยากยากมากมาก ถามหน่อยครับ คนไทยเรียกว่าฝรั่งโกรธหรือเปล่าครับ ไม่โกรธครับ ฝรั่งมันไม่ใช่คำเหยียดนะฮะฝรั่งเป็นคำ บรรยายถึงคุณลักษณะ right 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 ใช่ไหม มันแค่แบบคนผิวขาวนะครับ แต่ฝรั่งบางคนก็ไม่รู้ก็มาประเทศไทยใหม่ ๆ แล้วก็ อาจจะมีความรู้ไม่ลึกเกี่ยวกับภาษาไทยนะครับ แล้วการใช้คำว่า ฝรั่งเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นคำเหยียด มันเหมือนคำว่า Asian Asian มันก็คือคำบรรยายว่าคนนี้มี รูปร่างหน้าตาเหมือนคนเอเชียนะ มันก็ไม่ได้เหยียด มันแค่เป็นคำบรรยาย นะฮะ ดังนั้น อดัมพูดได้กี่ภาษานะครับ โอเค 1ภาษาอังกฤษนะฮะ2ภาษาไทยนะครับ3เว้าลาวก็ได้ แต่บ่ได้เก่ง เว้าได้เป็นคำซื่อๆบ่ได้เว้าโดนแล้ว ก็เลย สินึกบ่ออกว่าเว้าจังซี่เว้าจังสั้น แต่ว่าสิฝึก พยายามสิฝึกทุกมื้อ แต่อดัมโกหกคือ ทุกวันทุกมื้อก็ไม่ได้ฝึกภาษาอีสานมานานนะฮะ ก็มี แค่ สามภาษานะครับ ก็พูดจีนได้นิดหน่อยแบบ你叫什么名字แบบ what's your name 我叫อดัม我爱你อะไรเงี้ยคือนี่หามาอะไรเงี้ยคือพูดได้แบบ งูปลาปลาได้เป็นบางคำ แล้วก็ ภาษาอินโดก็ รู้บ้าง Nama saya Adam อะไรเงี้ยอันนั้นคือมาลายู ภาษาสเปนก็ได้เรียนตอนมต้นนะฮะก็จะรู้คำศัพท์บ้างนะฮะ แบบ thank you gracias sorry lo siento <laughs> แต่ทุกคนที่ฟังอดัมพูดภาษาสเปนก็บอกว่าสำเนียงเหมือนคนไทยฮะ <laughs> ฝรั่งพูดฝรั่งอเมริกันพูดสำเนียงสเปนเหมือนคนไทยนะฮะคนบอกครับ ว้าวชอบตรงว้าวลาวก็ได้คือลาวก็ บ่ได้ ง่ายง่ายง่ายๆว้าวว้าวได้ เป็นบางคำ โอ้ ลืมบึด มันก็ไม่ได้ใช้กันมานานนะฮะบ่ได้ใส่โดนแล้วบ่ได้ใส่โดนแล้ว ก็เลย สินึกบอก แต่ว่า อยากสิมีหมู่อยากสิมีหมู่เว้านำ สิได้ฝึก นำกัน จะได้ฝึกพร้อมกันหรือด้วยกันอะไรเงี้ย โอเค คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอดัมกำลังตอบ คอมเมนต์ที่เข้ามานะครับผม เมื่อวานมีคนบอกว่าอดัมดูแก่นะ ก็อายุ 40 แล้วก็เริ่มมีตีนกาแล้วอดัมไม่ใช่คนที่จะไปฉีดโบท็อกซ์นะฮะ เคยฉีดมาแล้วหนึ่งครั้งที่ประเทศไทย เพราะเขาให้ฟรีถ้าอดัมโพสต์ แต่จะบอกนะฮะว่าหลังจากที่ฉีดมันดูแบบหน้าตึงแบบนี้แบบเหมือนเอเลี่ยนอดัมก็เลยไม่เอานะฮะ แต่ใครจะไปฉีดก็แล้วแต่ไม่ได้ดูถูกหรืออะไรแค่สำหรับอดัมอดัมโอเคที่จะมีตีนกาอดัมรู้สึกว่ามันคือ รอย แห่งปัญญานะฮะ มันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ริ้วรอยแห่งปัญญานะครับผม <laughs> อยากให้สอนคลาสภาษาอังกฤษสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ดีนะครับ ก็ถ้ามีคนที่สมัครเข้ามา ที่จะเรียนก็น่าจะได้นะครับ แต่ คงจะมีน้อย <laughs> ชอบอาจารย์สอนมากเข้าใจ ว่าคนไทยอยากถามอังกฤษอะไรใช้อย่างไร อดัมเก่งจังเลย ขอบคุณครับ จากใจสาวลาว ขอภาษาโคราช สักนิดโอ้ภาษาโคราชไม่รู้นะฮะก็คืออีสานอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเป็น ศรีสะเกษก็จะเป็น ไปกินเข่า ไปกินเข่า สีว่าวจังซี่ สูงสูงไปกินเข่า ดูอาจารย์อดัมตั้งแต่ฝรั่งป๊อกป๊อกเลยครับ เด็กๆก็อยู่ที่ชายหาดกับ ปู่ย่า เดี๋ยวอดัมจะตามไปนะฮะ แต่ก็อยากจะมาไลฟ์สักนิดก่อนที่มันจะดึกไปที่ประเทศไทย เพราะตอนนี้ที่นี่นะครับก็คือ 10โมง 10โมง20ครับ ที่ประเทศไทยกี่โมงครับ น่าจะประมาณ5ทุ่ม20หรือเปล่า ใช่ไหม5ทุ่ม20ไหม อาจารย์อดัมเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ เปล่าครับฝรั่งแท้ๆผมเป็นฝรั่งแท้ๆ แล้วอาจารย์มาเมืองไทยทำไมครับ <laughs> อันนี้คือเขากำลัง เอ่ยถึงโพสต์ของอดัมเมื่อวานนะฮะที่สอนว่า What are you doing in Thailand ถ้าเราจะถามฝรั่งว่ามาทำอะไรที่ประเทศไทยครับ ถ้าเราถามตรงๆอย่างนี้แบบมาทำอะไรที่ประเทศไทยเฮียอย่างนี้ฮะมันก็ฟังดู รุนแรงครับก้าวร้าวนิดหน่อย แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นลมอะไรหอบคุณมาประเทศไทยอย่างนี้เนาะก็คือ What brings you to Thailand อันนี้จะฟังดูดีกว่า แต่มันอยู่ที่น้ำเสียงด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราพูดว่า What are you doing in Thailand อันนี้ก็ฟังดูใจดี ฟังดูแบบว่า โอเค ไม่ได้อะไร ฟังดูเหมือนเราเป็นมิตร What are you doing in Thailand อะไรเงี้ยคือมันพูดได้ มันเหมือนเราพูดว่าคุณมาทำอะไรที่ประเทศไทยครับ อันนี้ก็ได้แต่มึงมาทำเหี้ยอะไรที่ประเทศไทยสัตว์อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนปลิวนะฮะพูดคำหยาบขอโทษฮะ ของแพงขึ้นไม่ครับที่อเมริกาหลังขึ้นภาษีประเทศอื่นใช่ tariff อู้ tariff ภาษาไทยว่าอะไรครับ tariff คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า tariff ที่ทรัมป์มาคิด ภาษี นำเข้าหรือเปล่าครับภาษีนำเข้า คือ tariff ภาษีนำเข้าอันนี้คือแค่เดาเอานะฮะเพราะว่านั่นคือสิ่งที่มัน อันนั้นคือแบบคำอธิบายคือภาษีนำเข้า tariff T A R I F F tariff คนเรียนออนไลน์มีน้อยเพราะเด็กไม่ได้ ถามครูมั้งแต่ครูเขาสอนให้น้องนักเรียนเยอะๆอนาคตไม่แน่นอนใครจะรู้ครูอดัมอาจกลับไทย ก็ได้ อัตราภาษีเหรอ ไม่ได้เห็นหน้าอาจารย์นานเลยครับคิดถึงสวัสดีครับก๊อฟ ก็ แก่ลงหรือแก่ขึ้นครับ <laughs> โอ้ผมก็แบบ วันนี้สภาพเพิ่งตื่นนะฮะเพิ่งตื่นนะฮะ อยากให้อาจารย์มาประเทศลาวครับ ไปดา เป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้คนไทย ใช่ครับ ถั่วต้ม ถั่วต้ม ของแพงขึ้นไหมก็มีฮะ ยังไม่มีใครตอบครับว่าtariff ภาษาไทยว่าอะไรครับคือ ภาษีนำเข้าหรือเปล่าครับ หรือมันคืออัตรา ภาษีหรือเปล่าทรัมป์พูดอีสานได้ไหม โอ้ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ดอกทรัมป์ หมื่นตึ๊บ หมื่นตึ๊บ คืออารัมคิดว่าทรัมป์มีข้อดีข้อเสียนะฮะข้อเสียคือ เดาทางยากนะครับ เขาจะพูดอะไรก็เรา ไม่รู้ว่าจะทำตามหรือไม่ทำตามบางทีเป็นคำขู่เพื่อที่จะพยายามเจรจากับประเทศโน้นประเทศนี้ บางทีก็แค่พูดไปมั่วๆแล้วมัน บางทีเขาก็ไม่รู้ว่ามันมีผลกับทุกคนในโลกหรือเขารู้แค่แบบกวนตีนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ อดัมว่าทรัมป์ดีกว่าไบเดนแล้วดีกว่าแฮร์ริส แต่ก็ ต้องคอยดู เพราะสุดท้ายอดัมก็ ไม่ได้แบบว่าเป็นผู้สนับสนุนทรัมป์แบบ100%คืออดัมจะดูผลงานแล้วก็ตัดสินอีกทีนะแต่ตอนนี้ที่ ทำอยู่เนี่ยภาษีศุลกากร มีส้มตำกินไหม <laughs> อัตราภาษีเรียกกลับเหรอ อัตรา พิกัดภาษีศุลกากรนะ ก็คือง่ายๆฮะ tariff ก็คือภาษีนำเข้านะ น่าจะมีคำเฉพาะ แต่ก็ ทรัมป์ก็พยายามที่จะบอกประเทศโน้นประเทศนี้ว่าถ้า คุณคิด ภาษีนำเข้ากับประเทศเรา เราก็จะคิดให้ตรงกับที่คุณคิด แบบสมมติอเมริกาจะส่งของไปที่ประเทศไทย แล้วประเทศไทยคิดภาษีนำเข้าประมาณ 25%ทรัมป์ก็บอกว่าโอเค เวลาส่งมาที่อเมริกาก็คิด 25%เช่นเดียวกันจะได้แบบ สมดุลกันนะฮะ แต่ ซึ่งมันเปิดให้ได้มีการ สนทนาคุยกันว่าจะเปลี่ยน นโยบายระหว่างประเทศยังไงบ้างครับ หลายประเทศก็บอกว่างั้นเราตัด ภาษีนำเข้าของเรานะแล้วอเมริกาก็ตัดเหมือนกัน ไม่รู้ว่าประเทศอเมริกากับไทยมี ข้อตกลงว่ายังไงเรื่องของภาษีนำเข้านะฮะแต่ก็ น่าจะเป็น ข้อตกลงที่มัน ดีต่อกันนะฮะไม่ทราบเหมือนกันทรัมป์ปั่นป่วนทั่วโลกให้ผมให้ผันผวน <laughs> ภาษาทางการคือ อากรขาเข้า โอเค นี่ครับ อากรขาเข้า tariffs ผมซื้อหนังสือที่อาจารย์ทำกับครูดิว ผมชอบมากที่อาจารย์สอนฝึกพูด ฝึกเน้นเสียงอ๋อขอบคุณมากเลยครับผม เดี๋ยวอดัมกำลังทำแอปพลิเคชันใหม่นะฮะ ที่จะมีขายอยู่ใน Play Store สำหรับ iPhone แล้วก็ในPlay Store สำหรับ Android แล้วก็ในApple Store ด้วยนะฮะอีกไม่นานนะ เดี๋ยวจะมาปล่อยนะ มันจะเป็น เหมือนเป็นพจนานุกรม ที่มีเสียงนะกดฟังได้แล้วก็พูดกับมันได้ แล้วมันจะมีคำสอนของอดัมควบคู่ไปด้วยนะฮะที่จะมีคำอ่านแบบ ของอดัมด้วย ดีครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่ชายหาดกันนะครับ Let's go. Are you ready? Are you ready to go to the beach? Alright. แน่นอนครับเวลาเราพูด beach ชายหาดครับ ต้องเสียงสระอียาว beach ถ้าสระอีสั้นนะฮะจะกลายเป็นคำว่าbitch ซึ่งมันเป็นคำไม่สุภาพนะฮะที่แปลว่าแบบหญิงร้ายหรืออะไรเงี้ยผู้หญิงร้ายหรืออาจจะมีอะไรที่แรงกว่านั้นนะฮะ <laughs> แต่ไม่ต้องมาพูดแง่โอเค เดินไปครับ เพราะร้านไอติมปิด ยังไม่เปิด เห็นไหม มีคนปั่นจักรยานกันเยอะแล้วก็มาจอดกันนะฮะ So everybody rides their bikes around and parks them and walks to the beach. Charlie's Cafe here. โอเค อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วอยากรู้นะครับว่าชมจากที่ไหนประเทศไทยหรือเมืองนอกครับ Tell me where you're watching from. What country are you in? What city are you in? คุณแม่โทรมา